สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับนะครับ ที่นี่เราจะดูดวงกันผ่านคลิปนะครับโดยการใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะครับ channel ของเราก็คือบ้านอาคมนะครับถ้าเพื่อนเจอคลิปนี้ใน channel อื่นนะครับ ก็จะมีเอ่อเป็น channel ของพี่เข้มนะมีเขาเรียกว่า มีสาขาอะไรเงี้ยพี่เข้มจะพยายามอัพอัพโหลดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะเออเป็นช่องไหนช่องไหนเนี่ยพี่เข้มจะพยายามอัพนะอัพเข้าไปเยอะๆเลยนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือผู้คนแอบชื่นชอบคุณตรงไหน เราเห็นหัวข้อ topic แบบนี้ก็ต้องแบบรู้ได้เลยเนาะว่ามันเกี่ยวข้องกับ ความรักความชอบบุคลิกภาพตัวตนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าตัวตนในด้านดีๆของเราเนี่ยซึ่งมันทำให้คนอื่นชอบเนี่ยตาม topic ที่ว่าผู้คนแอบ ชื่นชอบคุณตรงไหนเนี่ยนึกถึงตัวเองนะครับแล้วเลือกไพ่ ข้างหน้าเพื่อนจะมีไพ่ทั้งหมดสามใบเป็นตัวแทนไพ่สามกองนะครับ กองที่หนึ่งนะครับเป็นกองเรือครับกองที่สองครับกองม้าและกองที่สามเป็นกองบิชอปนะครับให้เพื่อนนะครับกดที่ time stamp เลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนได้เลือกเอาไว้ได้เลยนะครับ time stamp channel เราจะอยู่ใน description นะครับ โอเคสวัสดีชาวกองที่หนึ่งนะครับกองที่หนึ่งของเรานะครับเป็นกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือ ผู้คนแอบชื่นชอบคุณตรงไหนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเพื่อนๆได้ไพ่อะไรบ้าง Seven of Cups นะครับเจ็ดถ้วย เอ่อ Ten of Swords นะครับ โอ้ สิบดาบเลยนี่นานะ King เอ่อ Nine of Coin นะครับราชาเอ้ยไม่ใช่ราชาอัศวินเหรียญนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วก็คือ Ten of Cups ครับสิบถ้วยมีไพ่เลขสิบสองใบเลยดูเพื่อนๆจะมีชีวิตที่ค่อนข้างจะสุดโต่งนะ ตัวตนของคุณนะครับมีไพ่เจ็ดถ้วยนำเนี่ยลักษณะของชาวกองนี้จึงมักเป็นคนที่ เอ่อเรียกว่าชอบจินตนาการนะครับมีความคิดมีหัวมีไอเดียอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับแต่ถนัดคิดนะต้องให้ระวังนิดนึงนะเพราะว่าหลายคนที่แบบไปเจอเรื่องราวลบๆมาเนี่ยเพื่อนๆจะชอบแบบว่าเอาเรื่องลบๆอ่ะมา repeat นะ repeat แปลว่าอะไร เอามาวนซ้ำในหัวของตัวเองได้ง่าย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยปรับจิตของเพื่อนๆนิดนึงนะให้มันไปชินกับการ repeat สิ่งดีๆนะครับหัวของคุณก็จะแบบ repeat สิ่งดีๆได้ง่าย แล้วคุณก็จะอารมณ์ดีและอารมณ์ดีนะในสายของกฎแรงดึงดูดเนี่ยเขา บอกเอาไว้ชัดเจนนะครับ มันเป็นเคล็ดลับนะ มันเป็นคีย์ทองนะครับแล้วแต่จะเรียกนะ มันเป็นหัวใจหลักก็ว่าได้นะครับอารมณ์ของเรานะครับถ้าอารมณ์ดีๆนะครับ vibration สูงๆเนี่ยมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตซึ่งอันนี้พี่เข้มค่อนข้างยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าประสบพบเจอกับตัวมาแล้วนะครับ อาชาวกองนี้จึงเป็นคนที่มีความคิด visualization เก่งมากเวลาที่เพื่อนๆจินตนาการ นะ visualize นะจินตนาการพร้อมความสุข มั่นใจว่าตัวเองได้ มั่นใจว่าตัวเองเป็นของดี ของดีคู่ควรกับสิ่งดีๆ เพื่อนๆจะดึงดูดคู่ครองได้ดีมาก นะ บุคลิกภาพของเรานะครับ ช่างคิดช่างฝัน แล้วก็เป็นคนที่แบบนิ่งแล้วก็เงียบ แต่ว่าชีวิตวัยเด็กหรือว่าสถานการณ์รอบข้างของเพื่อนๆในช่วงนี้ ออกแนวจะสร้างความทุกข์ให้เพื่อนๆนะเพราะเขาขึ้นมาเป็นสิบดาบนะครับ หลายคนอาจจะมีปมมีแผลใจวัยเด็กอะไรเงี้ยที่เราต้องเคลียร์ หรือบางคนเนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีในช่วงนี้ ใครที่ยังไม่เคลียร์ ได้เวลาเคลียร์แล้ว นะแต่ว่าบางทีมันเจ็บๆนิดนึงอะไรเงี้ย เออ เออ มันจะแอบแอบมีความเจ็บๆนิดนึงนะ เพราะว่าปมหรือแผลใจเนี่ยมันไม่ได้มาแบบ เออ มัน มันไม่ได้มา เล่นๆน่ะนะ แต่ประสบการณ์เหล่านี้นะครับ มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีคุณค่านะครับ ประสบการณ์เหล่านี้ตัวมันเองก็มีคุณค่าในตัวของมันเอง นะ ซึ่งพอเพื่อนๆเนี่ยทำความเข้าใจอาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้กับมันในช่วงแรกนิดนึง เพื่อนๆก็ ดึงดูดความรักที่ดี เพื่อนๆจะเป็นคนที่อบอุ่นอบอ้อมอารี ทุกคนจะชอบชอบชอบเพื่อนๆมากเลย นะ ทุกคนจะชอบ ชอบเพื่อนๆแต่ชาวกองนี้หนักๆเลยนะครับ ชอบมากๆ คุณจะดึงดูดความรัก ชาวกองนี้คุณจะดึงดูดความรัก จะมีคนที่รักที่ต้องการคุณน่ะห้อมล้อมมากมาย ตัวคุณจะเต็มไปด้วยความอบอุ่น จะเต็มไปด้วยความอ่อนโยน จะเต็มไปด้วยความแบบความเมตตา เนี่ยแล้วคนรอบข้างเขาก็จะรู้สึกว่าเออเราดึงดูด ท่านเพื่อนลองสังเกตดูนะครับว่าหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้เคลียร์หรือได้ทำงานกับแผลใจซึ่งมันอาจจะหนักนิดนึงนะ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่ดึงดูด คนอื่นๆเข้ามานะคนนั้นคนนี้นะเพื่อนๆรักนะก็จะเข้ามานะครับ จะมีคนเข้ามาแบบเหมือนตามจีบตามหยอดตามส่อง แอบสอดแอบส่องนะแอบชอบ แม้ว่าเราจะเป็นคนนิ่งๆ เหมือนอารมณ์เหมือนทำน้อยแล้วได้มากอะ แม้ว่าจะนิ่งๆ นะแต่ว่า สถานการณ์เรื่องความรักอะมักไม่นิ่งนะเราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใครหรือวิ่งไปหาใครเลย นะเพราะว่าเราจะดึงดูดความรักด้วยตัวของเราเอง นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีแผลใจอะไรเงี้ยช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่แบบว่ากำลังเปลี่ยนผ่านนะจึงมีความแบบเจ็บปวดเกิดขึ้นหน่อยนะเพราะเขาขึ้นไพ่สิบดาบมาเลย นะอาจจะมีความแบบเจ็บปวดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้ แต่พอผ่านพ้นได้ในชาวกองนี้นี่ เอ่อไม่ขี้เหร่นะพี่เข้มบอกเลย มีแต่คนรักมีแต่คนรุมรัก นะมีแต่คนอยากติดตามชีวิตนะแอบชอบว่างั้นเถอะนะ แม้ว่าเราจะไม่ได้ต้องวิ่งตามแม้ว่าเราจะนิ่งๆก็ตาม นะครับ มันจะดึงดูดอย่างเป็นธรรมชาติ ตัวของคุณก็จะมีความน่ารักอย่างเป็นธรรมชาติ สรุปแล้วนะครับ topic ของเราวันนี้ผู้คนแอบชื่นชอบคุณที่ตรงไหนนะครับ ตรงความน่ารักนะครับเป็นคนที่แบบมีจินตนาการนะครับกระตุ้น imagination นะใครที่มันอยู่รอบข้างคุณเนี่ยคุณจะดึงดูดให้เขาแบบช่างคิดช่างฝันอย่างเงี้ยนะครับมากขึ้นนะครับแล้วก็คุณได้เปลี่ยนสิ่งเหล่านี้มากลายเป็นความจริงแล้วเนี่ยเออคุณได้ก้าวข้ามปมหรือความหนักในชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะชีวิตของคุณจะสุขสมบูรณ์นะครับสิบถ้วยนะครับเป็นลักษณะของแบบการสมหวังโดยเฉพาะเรื่องความรักเรื่องครอบครัว เรื่องการดูแลเรื่องความรักตัวเองอะไรเงี้ยมันจะสมบูรณ์เป็นพิเศษเจอกันท้ายคลิปนะสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีชาวกองที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ยกองที่สองครับกองที่สองของเราเป็นกองม้านะครับคุณอยู่ใน topic ที่ว่า ผู้คนแอบชื่นชอบคุณตรงไหน นะ เรามาดูกันนะครับว่า พวกผู้คนเนี่ยเขาก็แอบชื่นชื่นชอบนะคุณที่ตรงไหนบ้าง ก่อนอื่นเรามาดูกันเลยดีกว่านะตรงนี้นะไพ่ที่เอ่อกองที่เพื่อนเลือกเป็นกองม้านี่เอง นะกองม้าของเรา ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะ Four of Cups ครับสี่ถ้วย The Sun Eight of Wands นะครับแปด แปดไม้ อ๋อแล้วก็ The Moon คือชาวกองนี้อาจจะดูเป็นคนหยิ่งๆนะในสายตาคนอื่นนะครับแต่มี The Sun และ The Moon เลยดูเป็นลักษณะของผู้ยิ่งใหญ่นะเออคือตัวเราจงจะมีความยิ่งใหญ่ในตัวเองแน่ๆนะครับชาวกองนี้พี่เข้ม เอ่อมั่นใจนะครับว่าคุณเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบ ตอนกลางวันก็ร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางคืนก็ดูมีมนต์ขลังมีเสน่ห์ มีความลึกลับ นะครับเป็นความน่ารักน่ารักนะของคุณ ช่วงนี้เราอาจจะมีการเปลี่ยนลุค เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนหน้าตานะ บางคนมีการแบบไปโมหน้าใหม่ตัดผมใหม่นะครับ นั่นแหละมันคือลักษณะของคนที่เปลี่ยนลุคนะครับเป็นไพ่สีถ้วยนะ ข้อดีข้อเสียของเราก็คือบางทีอาจจะดูเป็นคนที่เหมือน เหมือนเบื่อง่ายอ่ะชาวกองนี้เอาจริง อารมณ์แบบเหมือนคนเบื่อง่าย นะ ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ค่อยชอบอยู่กับที่บางทีแบบถ้ามีเรื่องราวอะไรที่ เดิมๆซ้ำๆเนี่ยเราอาจจะเบื่อ เราจะชอบเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนเปลี่ยนจากวันเป็นคืนเปลี่ยนจากคืนเป็นวันนะอาทิตย์ดวงจันทร์ แล้วก็แปดไม้เนี่ยเป็นลักษณะของคนที่แบบว่าชอบโฉบนะเออตรงนี้เป็นรูปนกนะอีกงอีกาอะไรเนี่ยก็เตรียมแบบเตรียมโฉบนะครับจึงอาจจะต้องมีแบบการเปลี่ยนแปลงอะไรบ่อยๆถ้าไม่เปลี่ยนคนเปลี่ยนเพื่อน เปลี่ยนงาน อ่ะหรือว่าคนเปลี่ยนแฟนเลยฉันเบื่อแล้วฉันเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วทำไงต่อชีวิตนี้ พอเปลี่ยนแล้วก็ เอ่อยังรู้สึกว่ายังไม่โอเคนะเปลี่ยนอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จนจนกว่าจะหาที่ที่ชอบที่ชอบเจออย่างเงี้ยนะครับ เออหลายคนก็จะอารมณ์ประมาณนี้ได้นะครับเพราะเป็นคนแบบ ประมาณว่าขี้เบื่อเบื่อง่าย เบื่อง่ายนะครับแล้วก็ไม่ชอบ เอ่อเรียกว่า ไม่ชอบเขาเรียกว่าความจำเจซ้ำซาก นี่นี่คือลักษณะของชาวกองนี้เลย ลักษณะของชาวกองนี้คือชอบทำอะไรใหม่ๆชอบค้นคว้าอะไรใหม่ๆนะครับ อ่ะลองดูว่าตัวคุณตรงไหม นะ ทีนี้ความที่ว่าคนอื่นชอบเราตรงไหนนะครับก็ตรงความเปลี่ยนแปลงนี่แหละเพราะเวลาคุยกับเราอ่ะบางทีจะได้รสชาติที่ไม่ซ้ำกันไม่ซ้ำเดิม จะเป็นรสชาติใหม่ๆเรื่อยๆเลย แต่บางทีคุยกับเราวันนี้ อ่ะเราอาจจะให้อารมณ์ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง พอคุยกับเราอีกวันหนึ่ง ก็จะให้อารมณ์ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งอีก energy หนึ่งไปเลย นะบางทีเป็นอีก energy หนึ่งไปเลย มันก็เลยมีรสชาติที่ไม่ซ้ำกัน บางวันรสชาติหวานบางวันรสชาติเปรี้ยว บางวันจะเป็นแบบ แบบอาหารฝรั่งไงแบบเขาเรียกอะไรอ่ะแบบไอ้เบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะออกแนวแบบเค็มมันใช่ไหม อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าจุดเด่นของเรานะครับ เวลาคบกับเราเวลาคุยกับเราเขาจะไม่เบื่อ <laughs> นะเพราะว่าเราก็ไม่ทำให้ตัวเองเบื่อ เหมือนกัน พอเบื่อแล้วเราก็ต้องแบบย้ายอ่ะเออ move move ตัวเองไปที่อื่นไปที่ที่ไม่ทำให้ตัวเองเบื่อมากนัก นะ move นั้นชาวกองนี้จะมีความแบบ move on เก่ง move on เร็วนะเออมีเป็นถือว่าเป็นทักษะนะครับเป็นคนร่าเริงนะแล้วก็เป็นคนที่สุดจัดใส่เต็มกับเรื่องทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุขนะครับเนี่ยมี The Sun เนี่ยเวลาใครอยู่ใกล้ๆรอบข้างสถานการณ์รอบข้างของเราเนี่ยจะ เบิกบานจะร่าเริงจะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ความจอยนะครับ มีเสียงหัวเราะมีอะไรใหม่ๆ เต็มที่ไปด้วยความราบรื่นนะจึงทำให้ชาวกองนี้ ปรับตัวเข้าสถานการณ์ได้ นะคือรู้จักใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้ใช้อารมณ์ให้เป็นประโยชน์เข้ากับมูดเข้ากับโทนณเวลานั้นๆรู้จักการแต่งตัวนะครับ แล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่ๆอัปเกรดอัปเดตชีวิตตัวเองนะครับแล้วก็หลายคนในช่วงนี้ที่เลือกกองเนี้ยคุณกำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาขึ้นนะครับผู้คนชื่นชอบคุณที่ตรงนี้นะที่ตรงมีอะไรใหม่ๆมาให้ตัวเองแม้ว่าจะดูเป็นคนที่แบบยิงๆขี้เบื่อไปบ้างแต่ตัวคุณก็ เขาเรียกว่าพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจุดที่ดีกว่านะครับจึงเป็นคนที่ move on นะครับก้าวข้ามก้าวผ่านสะพานต่างๆนะอุปสรรคต่างๆนะในชีวิตได้อย่างง่ายดายโอเคขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะคลิปนี้นะ เราจะเป็นกำลังใจให้กันนะเพื่อนๆนะเราเจอกันใหม่ใน ท้ายคลิปนะเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปเจอกันท้ายคลิปก่อนนะ แล้วพบกันนะครับสวัสดีด้วยนะครับ โอเคสวัสดีชาวกองที่สามนะครับกองที่สามของเรานี้นะครับคือกอง บิชอปนะ topic ของเราวันนี้ก็คือผู้คนแอบชื่นชอบคุณตรงไหนเรามาดูกันนะครับว่ามีมุมไหนบ้างนะที่เป็นจุดเด่นของตัวคุณนะแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยและผู้คนรอบข้างเนี่ย เขาชื่นชอบคุณที่ตรงไหน ไพ่ที่เพื่อนเลือกนะโอ้โห Justice นะครับเป็นไพ่ที่ดี Six of Cups นะครับหกถ้วย แล้วก็ Eight of Swords นะครับแปด แปดดาบ Nine of Swords นะครับเก้า เก้าดาบ อันนี้เป็นลักษณะนะครับ ชาวกองที่สามนะครับตัวคุณ ตัวคุณจะเป็นคนที่แบบยุติธรรมนะครับชอบความเที่ยงตรงนะครับ บางคนอาจจะมีความเกี่ยวข้องนะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อาจจะเกี่ยวข้องกับราศีตุลอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนทำงานนะเป็นตำรวจทหารเป็นอะไรอ่ะ เป็นตำรวจทหารเป็น ศาลเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายหรือว่า ไอ เขาเรียกอะไรนะไอเอกสารงานต่างๆนะครับชอบความยุติธรรมเป็นที่หนึ่งเลยนะถ้าเพื่อนๆไม่ได้ทำอาชีพเหล่านี้เพื่อนๆจะเป็นคนที่ยุติธรรมนะครับ เพราะว่าเกิดเกิดและมีความเกี่ยวข้องนะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะหรือแม้กระทั่งเดือนเกิด เอออาทิตย์ ลัคนาดวงอาทิตย์ด้วยดวงอาทิตย์ก็คือเดือนเกิดเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับราศีตุลนะครับ เพื่อนๆมีความน่ารักนะ ลักษณะของไพ่หกถ้วย เพื่อนเก่ารักเก่า มักจะวนเวียนป้วนเปี้ยนนะครับตัดเราตัดไม่ขาดนะครับมีความทุกข์นะเออเวลาที่เราแบบ เดินออกมาจากใจแล้วคนนั้นเขาจะทุกข์มาก เขาจะทุกข์ในเรื่องของเรามาก เขาจะ อยากให้เราอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ว่าตัวเขาจะดีหรือไม่ดีก็ตามแต่เขาจะอยากให้เราอยู่ตรงนั้นตัวเราเองก็เหมือนกันนะจะเขาเรียกว่า จะจะแบบว่า จะชอบไม่ชอบจะรักเขาหรือไม่รักเขาเนี่ยเราต้องเป็นคนตัดสินใจเอง นะ ลักษณะของเอ่อ ลักษณะของคนรอบข้างจะปลื้มชอบรัก แล้วก็ตัดเราไม่ขาดเพื่อนเก่ารักเก่าจะมาวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตของเรา แต่เราจะเอาหรือจะไม่เอาเขาอันนี้สิทธิ์ของเรานะครับเลือกได้ Eight of Swords นะครับแต่จริงๆไพ่ก็ค่อนข้างฟ้องนะ Eight of Swords คือเราก็ไม่ค่อยจะเปิดใจเปิดตัวเปิดอะไรให้ใคร มา เอ่อรู้จัก มาทำความสนิทสนมมาคุ้นเคย กับเราสักเท่าไหร่ เนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็คือไพ่แปดดาบเป็นไพ่ของการแบบบล็อกนะเหมือนบล็อกตัวเองบล็อกช่องทางต่างๆช่องทางการติดต่อช่องทางการสื่อสาร นะอาจจะมีความนิ่ง อย่างนี้ มีความนิ่งดูเป็นคนนิ่งๆ นะ ดูเป็นคนนิ่งๆนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเปิดตัวเองให้รู้จักคนอื่นบางคนอาจจะเก็บตัวอยู่บ้าน แต่ต้องระวังนิดนึงนะชาวกองเนี้ยแม้ว่าจะยุติธรรม แม้ว่าเราจะต้องตัดสินอะไรบางอย่างด้วยความเป็นกลาง แต่อาจจะมีเขาเรียกว่า เอ่อข้อเสียละกันเนาะแต่มันไม่ใช่ข้อเสียนิสัยเสียนะมันพี่แค่หมายถึงว่าข้อเสียแบบว่าลักษณะการดำเนินชีวิตของเราอะคือเราอาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟ เมื่อเข้าใจความหมายของคำว่าแบบเซนซิทีฟไหม เออมัน มันไวมันไวมันไวมันหวั่นไหวต่อความรู้สึกง่าย นี่มันเพื่อนลองสังเกตดูว่าตัวเพื่อนเนี่ย over sensitive หรือเปล่า นะหวั่นไหวต่อความรู้สึก ง่ายๆหรือเปล่า นะเพราะว่าความรู้สึกเหล่านี้นะครับบางที เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะหวั่นไหวต่อความรู้สึก นะแต่ว่าเราแอบสอบเข้ามาเองโดยอัตโนมัตินะ จิตของเราบังเอิญนะดูดซับมันเข้ามาเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราเองก็ไม่ได้ตั้งใจ นะจะเป็นคนหวั่นไหวอะไรแบบนี้ แล้วก็จึงมักจะเก็บเรื่องราวความเครียดเอาไว้กับตัวได้ง่าย ก็ให้ระวังเรื่องความเครียดความคิดมากความวิตกกังวลนะครับแล้วบางคนก็คิดเยอะนะจนกระทั่งตัวเราเองยังไม่ไม่ไม่ค่อยออกไปเอ่อเจอหน้าไปเผชิญ นะไปไปเอ่อไปไปหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเพราะกังวลเกี่ยวกับแผลนะแผลหรือว่าไอ เอ่อเขาเรียกว่า เหมือนแผลเก่าอะเออเหมือนความปมที่มันเคยฝังเราไว้นะครับคนเก่าเขาทำเอาไว้เจ็บแสบอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับสำหรับบางคนนะครับ แต่มุมดีๆของคนเก่ารักเก่าอะไรเงี้ยก็มีนะครับหรือว่าแม้กระทั่งอดีตในชีวิตนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้เราไม่กล้าที่จะก้าวออกไปนะ แต่โดยรวมนะครับเรามาย้อน topic ของเราผู้คนแอบชื่นนะแอบชื่นชอบคุณตรงไหนนะครับตรงความยุติธรรมนะครับความเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าไม่ว่าคุณจะแบบว่าออกห่างหรือว่าตัดขาดจากใครสักคนหนึ่งนะ มันจะตัดแล้วไม่ขาดเขาจะแบบก้าวเข้ามาในชีวิตหรือว่ากลับเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆเนี่ย ซ้ำแล้วซ้ำอีก นะแต่เพื่อนมีสิทธิ์เลือกนะว่าจะเอาเขาหรือไม่เอาเขาหรือว่าจะเลือกว่าไปรู้จักคนใหม่ๆเลย Open Choice ให้ตัวเองก็ได้ นะเพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบเออมันมันบล็อกอยู่เนาะปัญหาของเราก็คือเราเองเนี่ยถ้าโสดก็คือโสดนานเพราะว่าเราเนี่ยบล็อกตัวเองนะขังตัวเองเอาไว้นะครับตรงนี้ นะกับความทุกข์กับความคิดมากวิตกกังวลอย่างเงี้ยนะครับ กลายเป็นว่ามันยิ่งดึงดูดนะเออ โอเคครบถ้วนนะครับชาวกองที่สามนะ รับไปแต่ข้อดีนะอะไรดีๆเช่นความยุติธรรมอย่างเงี้ยนะครับความเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าเราดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับเออแล้วก็อีกอันนึงก็คือใครที่รู้จักเราอ่ะเขาจะคิดว่าเราเป็นคนแบบ puppy love อ่ะ เขาจะ in love กับเราได้ง่ายดังนั้นกองนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับไพ่ใต้กองของเรานะครับในวันนี้ก็ คือนี่ Queen of Wands ราชินีถือไม้นะครับ จะเป็นไพ่ใต้กองของเรา จะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ย ต้องแอด นะต้องแอด คำทำนายนี้ลงไปในกองของเพื่อนๆด้วย นะนั่นก็คือ เอ่อเรียกว่า เพื่อนๆที่ถูกดึงดูดนะให้เข้ามาเล่นคลิปนี้เนี่ย เพื่อนๆมักจะเป็นคนที่ มีความฉลาดนะมีความรอบรู้แล้วก็อินดี้ independent นะครับไม่ค่อย ไปพึ่งพิงหรือเอาชีวิตของเราเนี่ยไปไปแอบไปแนบชิดไปติดกับใครมากเกินควรนะครับ เนี่ยคุณก็จะเป็นคนลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นไพ่ Queen of Wands นะครับเป็นลักษณะดีของเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณจะมีความฉลาดเป็นพิเศษนะ คนที่เป็นผู้ชายก็จะมีความฉลาดเหมือนกันนะ แต่ผู้หญิงเขาจะมีความอินดี้อินดี้ independent นะ กล้าลุยอย่างเงี้ยกล้าอิสระอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา clean พลังงานกันนะการดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น General Reading คำทำนายที่ได้เนี่ยจึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือไม่ตรงเลยนะครับมันก็เกิดขึ้นได้ดังนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีเพื่อนๆไม่ต้องรับไปนะครับรับไปสิ่งที่ดีๆเท่านั้น นะ แล้วก็ หวังว่าเพื่อนจะชอบคลิปของเรานะครับคลิปของเราช่องของเรานะครับมีช่องทางการสนับสนุนนะครับดูใน description นะครับมี อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปมีการดูดวงส่วนตัวกดปุ่ม Super Thanks การปรึกษาปัญหาชีวิตอย่างเงี้ยนะครับมีค่าครูค่าบริการเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อน ชอบดูเฉยๆนะครับก็สามารถดูคลิปเราได้ฟรีนะพี่เข้มก็จะพยายามอัพคลิปให้ได้แบบนี้ทุกวันทุกวันวันละคลิปแล้วก็ใครอยากได้เขาเรียกว่ามีไอเดีย topic อะไรบางอย่างนะครับเอามาให้พี่เข้มลองปรับดูก็ได้เดี๋ยวพี่เข้มจะลองเอามาแปะนะ เอามาแปะเป็นไอเดียคลิปอะไรของช่องเราก็ด้วย ก็จะขอบคุณมากนะครับสามารถ subscribe ไลค์แชร์แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปครับสวัสดีด้วยครับ